เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ผม featuring กับอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาที่ผมแต่งเพลงให้คนอื่นเนี่ย ก็มักจะดังกว่าเพลงตัวเองเสมอนะครับ เพลงต่อไปนี้ก็เช่นกันครับ พบกับเกรียนพีซครับ
เรียนพีซมาแล้ว วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกใครวันที่ไม่อยากต้องไปยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธอได้แค่หยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจว่ารักเธอ จึงต้องยอมปล่อยเธอไป ไม่ต้องการทำมันทุกทนแทบไม่ไหวทำใจไม่ให้พบเธอเพราะแต่ละคำแต่น้องมันยังต้องละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งก็รู้ว่ามันคือเรื่องจริงต้องชัดเจน ทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำสิ่งนั้นคือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้นะเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง ยังมาจำเรื่องดีๆที่เราเคยมีแก่กันเมื่อตอนฉันประทับใจเธอจะจำทุกมันจะเก็บทุกอนูไว้ไม่มีวันลืมเธอยิ่งได้รู้ว่าเธอยังรักเธอยังเป็นห่วงกันยิ่งทำให้ฉันเพ้อเจ้อ
ทนไหวหรือเปล่า
แทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ยกมือขึ้นมา
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ทุกคน
คือ ลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้นะเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง
ถ้าเรากลับมารักกันได้จริงๆ ทุกอย่างคงกลับไปเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เธอต้องการ มันก็มีอยู่ในตัวเรา ช่วยกัน
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ
ราชบุรี
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือ ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่ รู้นะเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่โปรดลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะตัวเป็นไม่ไหวแกต้องการแค่ไหนโดยเฉพาะผู้ชายอย่างฉัน ขอบคุณครับ